เอาประกาศเลยประกาศเลย
ยอดสวรรค์ที่ร่วมบุญสร้างฐานปู่ศรีสุวรรณนาโคนาคราช 15,242 บาทนะครับ อ้าวสาธุพร้อมกันดังๆเลยอีเมล
สาธุ
สา ธุสาธุสาธุครับเขาจึงนับ
242
ครับ
242นะครับ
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 ครับรอเวลาไปอีกรอยเดี๋ยวเขาจึงนับใส่ที่หลังก่อนนะครับ
เป็น 342ไหมวะ
ครับ
พญานาคเพื่อที่จะได้นำมาบรรจุที่พระอุระของพระสุวรรณมุนีมหานาโคนาคราชนะซึ่งเป็นพญานาค ประดิษฐานประจำหมู่เกาะขันขันให้พุทธศาสนิกชนนะคะผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้มาสักการะบูชาขอโชคขอลาภขอวาสนามณฑลพิธีของเราแล้วนะคะก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งฝั่งจำปาขันและก็ฝั่งเด่นราชของเรา
เร็วๆนี้นะครับน่าจะประมาณปีหน้านะครับผมจะร่วมเพราะว่าจะสร้างขึ้นอีกนะครับผม
ค่ะเจ้าภาพหลักก็น้องแขกคนที่ถือพาน คนสวยๆอยู่ตรงกลางนั่นแหละขณะข้างด้วยท่านภริยาท่านนายกวีรยุทธ์แล้วก็คุณแม่ของน้องแขกนะคะ ค่ะขณะนี้ ขบวนอัญเชิญดวงใจพญานาคเจ้าหน้าที่เบยเตรียมเจ้าหน้าที่
ครับเจ้าหน้าที่ อัญเชิญประจำตำแหน่งเลยนะครับประจำตำแหน่ง
เราจะบรรจุเรียบร้อยก่อนที่จะประกอบพิธีบวงสรวงนะคะสำหรับแผ่นทองแล้วก็ปูแผ่นทองที่เรา
เราจะบรรจุก่อนนะครับผม ครับผมแผ่นทองแล้วก็เอาลงพร้อมกันเลยนะครับผมครับ
เอาไป พร้อมกันเลยนะคะ
แล้วจากนั้นก็เราก็ทำพิธีบวงสรวงต่อ ครับครับขอดนตรีตอนนี้กำลังรำหางนกยุงครับ
ท่านที่เดินทางมาก็เรียนเชิญบนศาลารับรองเลยนะคะด้านบน
ครับ หางนกยุงนะครับหมายถึงว่าปัดเป่าจันไรนะครับ ถ้าเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือลำดาบนะครับปัดเป่าจันไรนะครับหางนกยุง
เก้าอี้ด้านบนยังว่างนะคะสำหรับท่านใดนะคะขอทางให้คณะขบวนรำด้วยนะคะขอทาง ค่ะขณะนี้ท่าน พ่อผู้กล้าก็กำลังนำประกอบพิธีบรรจุดวงใจพญานาคนะคะ ก็เรียนเชิญท่านกำนันนะคะ
ครับนิมนต์ทางนี้เลยนะครับ
เอาที่สะดวก
ขยับมาให้พระคุณเจ้าได้ยืนตรงนี้นะครับขยับออกมาของปีนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับคุณชลิตนะครับ คุณชลิตธรรมเขมวัฒน์ ธรรมเขมพัฒน์นะครับจะได้บรรจุ ลงในพระอุระของพระยาสุวรรณมณีนาโคนาคราชนะครับ ให้คุณปุณิดาเป็นผู้ยื่นศพนะครับ
ทุกท่านค่ะนี้เรากำลังจะประกอบพิธีสำคัญ
พนมมือให้อยู่ในการสงบสำรวมจิต ตั้งสมาธินะครับ ให้คุณปุณิดา ส่งยื่น ให้กับคุณธลิต นะครับคุณปุณิดาธรรมเขมพัฒน์ นะครับ แล้วก็ จะต้องมีคนหนึ่ง ลงมาคนหนึ่งครับลึกขึ้นไปคนหนึ่ง
วันนี้วันศรีมงคลชัย ศรีสมหวัง ศรีมั่งมีศรีสุขและวันนี้บรรจุหัวใจองค์พ่อปู่ ชัยโย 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 อ้าวยก
ยื่นเลยครับ
ยื่นเอามา
ช่วงต่อเนี่ย รับช่วงต่อเสร็จแล้วก็ยื่นให้คุณชลิตธรรมเขมพัฒน์นะครับเป็นผู้บรรจุดวงใจพญานาคลงใส่ในอุระ ยาสุวรรณมณีนาโคนาคราชในเวลานี้นะครับ
ดอกไม้
เบาๆครับเบาๆครับ
ครับผม
ช้าๆครับช้าๆครับ ช้าๆคุณชลิต เดี๋ยวรอให้คุณชลิตเสร็จก่อนครับเดี๋ยวอย่าพึ่ง ยื่น คุณเล่ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่
หยิบดวงใจพญานาคหย่อนลงไปเลยนะครับในช่องนั้น
แผ่นทองนะครับแผ่นทองที่ใคร
ใส่ลงไปเลยครับใส่ให้หมดเสร็จแล้วคุณเล่
เชิญเลยครับผม
รับพานลงมา เรียกคุณชลิตธรรมเขมพัฒน์ผู้มีนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับได้เป็นผู้บรรจุลงไป
พ่อครูคะในส่วนของแผ่นทองเราจะบรรจุตอนไหนคะยังไง
พร้อมกันเลยครับผม พร้อมกันเลยนะครับต่อจากบรรจุหัวใจเสร็จแล้วก็แผ่นทองก็ลงเลยนะครับ
ตอนนี้แผ่นทองเชิญไปทางนู้นหรือยังคะ ทองรวมของญาติธรรมที่มาร่วม
มีแผ่นทองท่านใดจะยื่นมายื่นส่งมาเลยนะครับ มีแผ่นทองยื่นมาเลยนะครับ
ใครมีพระหรือมีกำไรของดีอยากบรรจุก็ได้นะครับช่วงนี้ได้นะครับผม
ค่ะท่านใดที่มีแผ่นทองยังไม่ได้นำไปรวมก็เชิญนะคะตอนนี้ส่งให้เจ้าหน้าที่เลยนะคะที่เราเอาไปจารึกชื่อ วันเดือนปีเกิด ทุกท่านก็มีจิตศรัทธาร่วมกัน
ครับแผ่นทองมา ราชนะครับมณีนาคามณีนาคีนะครับผม จะร่วมถวาย เป็นอนุสรณ์นะครับได้ คนได้กราบไหว้นะครับ คนจะมากราบไหว้ทั่วแคว้นแดนไทยนะครับ
ช่วงนี้ยังเป็นการบรรจุแผ่นทองนะครับที่ทุกท่านได้ สักสลักชื่อเขียนชื่อลงในแผ่นทองวันเดือนปีเกิดทุกท่าน นาโคนาคราชนะครับในเวลานี้ ก็มีเยอะนะในกระเป๋าหนึ่ง กระสอบหนึ่งต้องใช้เวลาลำเลียงลงไปทีละแผ่นทีละแผ่นก็ลงจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับ ลูกกรงยังไม่มีราวลูกกรง ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ายืนอยู่ตรงนี้กลัวจะพลัดตกหล่นลงไปข้างล่างสูงนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็มีก้านมะละกอนะครับ ภาษาอีสานว่าก้านบักฮุง <laughs> กับดอกบัวนะครับ จะได้หุ่งเฮืองนะครับผม จะได้หุ่งเฮือง